สวัสดีค่ะ ดิฉันทีมเภสัชกรจากโรงพยาบาลวิชัยเวชหนองแขม วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้น้ำเกลือล้างจมูกนะคะ อันนี้คือขวดน้ำเกลือล้างจมูกนะคะ ซึ่งน้ำเกลือล้างจมูกใช้เพื่อล้างสิ่งสกปรกภายในโพรงจมูก ที่เกิดจากการอักเสบภายในโพรงจมูก เพื่อทำให้โพรงจมูกโล่งและลดอาการคัดแน่นจมูกค่ะ เราจะมาดูวิธีการใช้น้ำเกลือล้างจมูกกันเลยนะคะ ล้างมือให้สะอาดก่อนใช้น้ำเกลือล้างจมูกนะคะ เทน้ำเกลือลงสู่ภาชนะที่สะอาด เตรียมหลอดฉีดน้ำเกลือล้างจมูก ใช้กระบอกฉีดยาดูดน้ำเกลือขึ้นมาปริมาตรที่เหมาะสม ผู้ใหญ่ใช้ 10-20 มิลลิลิตร เด็กใช้ 5-10 มิลลิลิตรค่ะ สอดปลายกระบอกฉีดยาเข้าไปในรูจมูก ให้ปลายกระบอกฉีดยาชิดรูจมูกด้านบน กั้นหายใจพร้อมกับฉีดน้ำเกลือเข้าสู่รูจมูก โดยน้ำเกลือและน้ำมูกจะไหลออกรูจมูกอีกหนึ่งข้าง ข้อแนะนำเพิ่มเติม ทำซ้ำจนลักษณะของน้ำมูกเป็นสีใส และสลับไปทำรูจมูกอีกข้างโดยวิธีเดียวกัน ไม่ควรจุ่มหลอดฉีดน้ำเกลือลงไปในขวดน้ำเกลือโดยตรง เพราะจะทำให้เกิดการปนเปื้อนเชื้อโรคได้ น้ำเกลือที่เปิดใช้แล้วจะมีอายุแค่ 1 เดือนเท่านั้น หากใช้ไม่หมดให้ทิ้งไปเลย ไม่ควรนำกลับมาใช้ค่ะ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ที่เพจ Facebook วิชัยเวชหนองแขม หรือทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe ช่อง YouTube วิชัยเวชหนองแขมกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ